สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ดูฟุตบอลยูโรอยู่ ฟุตบอล Euro 2020 นะครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ ทีวีตัวเองเป็นจอสีดำนะครับ มีวิธีแก้มาบอกด้วยนะครับ มันจะมี เวลาเราเปิดขึ้นมากล่อง PSI นะครับ กล่องสีดำ ที่เป็นของ HD2 นะครับ มันจะมี การอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วกดตกลงปุ๊บรอให้มันอัปเดต มันก็จะหายไปเลยนะครับ ที่จอมันดำนี้ดูไม่ได้ มันก็จะหายไป เราก็จะกลับมาดูได้ รอให้มันอัปเดตเสร็จนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ถอดปลั๊ก ประมาณ 15 วินาทีนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ จอก็จะหายดำแล้วก็กลับมาดูช่อง NBT ได้ปกตินะครับ ตอนนี้ ฟินแลนด์โดนนำอยู่ 1-0 นะครับ สกอร์นาทีที่ 50 ครับ เดี๋ยวคืนนี้ดูบอลกันยาวๆนะครับ อย่าลืม กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ